นะครับ หลังจากที่ เราอบกุ้งเรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็ มากินเมี่ยงนะครับก็จะมี
เงินมหาวลาดิเมียร์
ปลาทูนะ นี่ก็จะเป็น นี่มีนะครับ เรียกอะไรนะมี มีลวกเนาะ
สองทีไปแล้วเราต้องยุติการซื้อขายถ้าเธอรู้ว่าฉันส่งไอ้สามตัวนั่นไปทำงาน
คลุก นะ อันนี้ อร่อยนะครับอันนี้
มันไม่ยอมรับสายฉัน ฉันสั่งว่าไงโทรศัพท์เรารับสิวะ เรียบร้อยแล้วครับขอบใจตรวจเข้มมากเลย
เมี่ยงก็ต้องมีผักนะครับเพื่อนๆ
มีอะไร
อืม
เจอลูกค้าเก่าอ่ะไม่เป็นไรขอให้เห็นฉันนะ
นี้ผักชีใบเลื่อย นะครับหรือว่าผักชีฝรั่งนะ กลิ่นจะหอมนะครับอันนี้
คุณคงเป็นวลาดิเมียร์
อืม สุกขนาดนี้
คาร์โลฝากความคิดถึงมา
มันแห้ง
ฉันคิดว่าแบบนี้มันจะสะดุดตาน้อง
เขาคิดผิดอย่างแรง
ปลาทู
แต่ไม่มีใครว่าอะไรหรอก
แล้วจะพูดทำไม ได้ภาพกล้องวงจรปิดมาหรือยัง
ได้เรียบร้อย
อย่าลงมือจนกว่าพวกมันออกมาจากถ้ำให้จบการซื้อขายก่อน
รับทราบ
ทั้งหมดที่เห็นนี้ก็คือพิกัดหลักของกล่องควบคุมไฟฟ้าทั่วยุโรป
อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้ม คุณภรรยาทำนะครับ ก็
โอเคไหม
แซ่บหลายนะครับ
ไม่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  นี่เป็นเครื่องตรวจวัดระยะ จนกว่าลายนิ้วมือของลูกค้าจะปลดล็อกกำไลมือขอแนะนำว่าคุณอย่าปล่อยมือจากกระเป๋าห่างจากตัวเกินห้าเมตรนานเกินกว่าสิบห้าวินาที
มีผัดนี้มันก็จะมี
ถ้าห่างไปกำไลข้อมือจะระเบิดคิดจะไม่ปลอดภัย
ความนัวนะครับความนัว
มันจะเป็นเรื่องน่าเสียดายถ้าหน้าสวยๆจะต้องเละเทะ
แล้วก็มีไอ้ผัดใส่
ด้วยระเบิด ที เอ็น ที
กระเทียมนะกระเทียมนี่นะ
ไอ้ตะกวด
นี่นะกระเทียมหอมๆนะครับ
จะเป่าหัว
ที่อยู่เหรอคะ
อ๋อที่อยู่ให้ไปส่งแล้วเหรอลอเรนซ์ไง
อ๋อฉันรักฟลอเรนซ์ดินแดนแห่งวัฒนธรรม
คุณจะต้องส่งถึงมือลูกค้าพรุ่งนี้อินเดอริโคแกลเลอรี่
จ้าเอ๋ไมเคิลไบรซ์
คุณจำผมสลับกับคนอื่นแล้ว
ไม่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 ผมจะไม่ลืมหน้าคุณที่ช่วยผมในเวลาที่ผมมืดมนที่สุดได้หรอก ไมเคิลไบรซ์เขาถูกยึดใบอนุญาตแล้วไม่ใช่เหรอตอนคุโรซาวะถูกฆ่า
ไม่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 เขาจำคนผิดนั่นไม่ใช่ผม
ไมเคิลไบรซ์
ไม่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 
ไม่โอเคนะแกออกไปเดี๋ยวนี้
นี่
เฮ้ทุกคนเฮียมาแล้ว
ทำไมคาร์โลถึงจ้างบอดี้การ์ดไม่มีใบอนุญาตมาคุ้มกันผู้หญิงที่เขารักเลย
แซ่บหลายพี่น้อง
นั่นสิคะฉันไล่นายออก
ผมก็ไล่คุณออกเหมือนกัน โอ้จริงด้วยที่รัก
นี่ก็จะเป็น กุ้ง
คาร์โลปกติมันชอบผู้หญิงสาวๆไม่ใช่เหรอ
ลายเสือนะครับ
คุณว่ายังไง
เคยเห็นมันควงผู้หญิงอายุสามสิบอยู่คนหนึ่ง แต่ไม่แก่ขนาดนี้นะ
คางกุ้งก็กินได้นะครับคางกุ้ง
อย่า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 ขอร้องอย่าไปหัวเราะเยาะกันเลย
นี่นะครับ
แม่จ๋าอย่างดีครึ่งตาเลยนะเนี่ย
เมื่อกี้แกว่าฉันว่าอะไรนะ ไอ้พวกลิงสแมวันวันเอาแต่หาเขาไอ้พวกมีหัวไว้กั้นหูทำตัวไร้สาระฉันไปแก่อยู่ในรอยเหยียบสมองส่วนไหนของแกวะไอ้ทางก็ขึ้นวะ
เธอกำลังพูดชมพวกพี่ใหญ่เลย เอาแล้ว เรามีปัญหาแล้ว เละได้เข้ามาเป็นแผนแน่
อย่าพูดไปเรื่อยนะครับคุณมั่วเอากระเป๋ามาจากเธอตอนฉันไปหาไอ้คาโลและถึงคิวส่งนะ
นี่ กินข้าวดูหนังไปด้วยนะครับ
หนังหนึ่งหนัง
หนังฮอลลีวูดเลยนะนี่ ปกติจะดูมวยนะครับ วันนี้ก็เปิดช่องโมโนนะยี่สิบเก้าให้ดูหนัง เป็นหนังฮอลลีวูดนะ กินกับข้าวก็แซ่บไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ใช่ไหมลูก
ส่งเสียงเดียวส่งเสียง
โอ้ กุ้งตัวใหญ่มันก็จะแกะยากนิดนึงนะ กุ้งมันก็จะมีเปลือกที่มันเป็นแคลเซียมนะอันนี้เราก็ไม่ไม่ทิ้งนะเดี๋ยว เอาเปลือกกุ้งนะไป สับๆนะแล้วเอาไปใส่ที่ ต้น ฝรั่งนะครับก็จะเป็นการเพิ่มแคลเซียมให้กับฝรั่งด้วยนะครับ
ไปฟังหรือยัง
ตัวใหญ่ๆนะครับ มาแซ่บๆนำกันเด้อ
รีบมาที่ท่าจอดเรือเดี๋ยวนี้
ไซส์ใหญ่ๆขนาดนี้นะกินไปสามมื้อเลยครับ เนื้อแน่นติ๊ก อยากเห็นเพื่อนๆกินได้นะครับมีความสุขนะครับ
ไปดูกัน งั้นได้เวลาอัปเกรดความสุขทำไม
เนื้อมันช่างนิ่มจริงๆครับ
และใหม่ โอวัลตินซีโร่สูตรไม่เติมน้ำตาลทราย ลองเลยดาวนี่สูตรใหม่
ลูกสาวอดอมยิ้มไม่ได้นะ
น้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วก็ยัง
อะไรหลุดมา
เห็นเห็นป้ากิน
กินแซ่บ
กินอิ่มกินอร่อยนะโอ้ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยนะครับ
จริงๆยิ้มไหม จริงๆอ่ะถามจริงๆเลย
นี่นะครับหาความสุขให้ตัวเองนะครับ กินให้อร่อยนะครับ อืม
เธอเทฉันเนี่ย
นะครับวันนี้ก็ บ๊ายบายเท่านี้นะครับ เดี๋ยว คอยติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ